มีคนสอบถามนะครับว่าแมกนีเซียมเนี่ยมีในอาหารชนิดใดบ้างนะครับก่อนที่ไปถึงว่าอาหารประเภทไหนที่มันมีแมกนีเซียมสูงนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าปริมาณแมกนีเซียมที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันจะแตกต่างกันไปตามอายุและเพศของแต่ละคน ตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเด็กชายและเด็กหญิงอายุระหว่าง เก้าถึงสิบแปด ปีเนี่ยควรได้รับแมกนีเซียมวันหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ มิลลิกรัม ส่วนพวกเราที่อายุเกิน สิบเก้า ปีขึ้นไปนะครับควรได้อย่างน้อยนะครับวันละ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม คนที่มีท้องอาจจะต้องเพิ่มอีกสัก สามสิบ มิลลิกรัมนะหรือตามที่แพทย์แนะนำเพราะปกตินะครับร่างกายเราสร้างแมกนีเซียมเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องได้รับจากการที่ดื่มน้ำและทานอาหารเข้าไปนะครับทีนี้ตัวอย่างมันมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลยคือถั่วและเมล็ดพืชนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นถั่วชนิดไหนนะอย่างเช่นถั่วดำถั่วเหลืองถั่วลันเตาถั่วลูกไก่เม็ดฟักทองเม็ดเจีย ตัวถั่วดำสุกนะครับเอ่อปกติให้ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับแมกนีเซียมเลยนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นผักใบเขียวนะครับผักใบเขียวอย่างเช่นผักเคลผักปวยเล้งผักโขมผักคะน้าบรอกโคลีหรือตำลึงก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับส่วนที่สามเลยคือปลานะครับที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามสูงๆนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ ป <coughs> ลาแซลมอนนะครับปลาแมคเคอเรลนะครับพวกนี้ก็มีแมกนีเซียมสูงเช่นเดียวกันนะครับปลากระพงปลาเก๋าปลาทับทิมได้หมดนะครับส่วนที่สี่เลยผลิตภัณฑ์จากนมนะครับผลิตภัณฑ์จากนมนะครับก็มีแมกนีเซียมไม่น้อยทีเดียวอันที่ห้าท้ายสุดคือดาร์กช็อกโกแลตนะครับเพื่อนๆลองไปหาทานกันนะครับที่จะได้แมกนีเซียมเพียงพอนะครับในการใช้แต่ละวันครับ